ใช่ครับ
อดีตมวยดังเลยนะ
กัปตันเคนนฤภัย ก็ทำค่ายแล้วนะครับ วันนี้นี่ก็ส่งนักมวยเข้าทำการแข่งขันครับ27 กับ 25 ปีนะครับส่วนสูงนี่ เป็นทางด้านเพชรทศกัณฐ์ครับที่ได้เปรียบเล็กน้อยครับน้ำหนัก70 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆของทั้งคู่ครับเพื่อความมันครับ ไม่ต้องลดเยอะฮะเดี๋ยวไม่มีแรง นี่ครับรามาซานี่นี่ ราเมซานี่ฮะถือว่าขาโหดเลยนะครับ จอมทุบอีกหนึ่งคนครับของอิหร่าน
อันนี้เป็นคู่ที่ 6 แล้วนะครับวันนี้มีทั้งหมด 7 คู่ครับ ขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดกระทรวงวัฒนธรรมครับโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับเท่ากับว่าเดือนหน้า มีนาคมเรามีนัดกัน 2 นัดนะครับ ที่ต้องปักหมุดไว้หน่อยแล้วก็ย้ำเตือนหน่อย 2 มีนาครับนัดเปิดตัวมวยรอบอีซูซุครับปี 68 แล้วก็ 16 มีนาครับไทยไฟท์นายขนมต้มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับความมันในช่วงเดือนมีนาคมครับแต่ว่าคู่นี้ก่อนฮะ ให้จับตาดูเลยครับโอ้โห บอกแล้วครับ ให้จับตาดูครับ โอ้ลาเมซานี่นี่หมัดโหดอยู่แล้วครับแล้วเข้าไปโอ้โหดูฮะ ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับไม่เกิน5วิครับโดนไป1นับแล้วครับเพชรทศกัณฐ์เอาโอ้โหดูครับ ได้เปรียบเลยฮะได้นับไปแล้วครับโมฮัมหมัดลาเมซานี่ครับ ซ้อมอยู่ที่ MC muaythai นะที่สมุทรปราการเอาอีกหมัดเริ่มจะเมาหูยโดนอีกแล้วครับกรรมการยังให้โอกาสตรงนี้ลากออกมาก่อนแม่แล้วดู ทางด้านเพชรทศกัณฐ์เนี่ยอยากจะมุดอย่างเดียวครับ โอ้ยแกจะปั้มอย่างเดียวเลย
โอ้ทศกัณฐ์ครับ10 หน้า10 หัว20 มือครับ เมื่อสักครู่ไม่ทราบว่าต่อยไปโดนหน้าไหนแต่ตอนนี้ครับ <laughs> ยังเมาอยู่นะครับกุ้ยช่าย และคุณผู้ชมทางบ้าน โอ้ ดูครับแต่ว่าคือใจจะสู้ครับ ยังสู้ครับไม่ใช่จะสู้ครับยังสู้ครับแต่ว่าสติสตังตอนนี้ครับโอ้ดูครับ ร่วงถอยเป็นนกปีกหักเลยครับเป็นกำลังใจให้นะครับ วู่วามไปหน่อยครับ
นี่แหละครับวัยรุ่นใจร้อนครับ โดนของจริงเลยครับว่าจังหวะนับนี่ก็รวดเร็วมากนะครับ แล้วก็น็อกด้วยหมัดฮุกซ้ายครับที่สุดคมครับของมูฮัมหมัดลาเมซานี่ โอ้ตีเสมอแล้วนะครับ สองเลย อาจจะดูครับเข้ามานี่ก็เหวี่ยงครับเหวี่ยงแล้วหน้าเปิดครับเคาะเลยครับ ดอกนี้นี่เข้าเต็มคางครับ เคาะเบาๆ ก็เข้าเป็นประตูครับนี่ครับ คือจังหวะโดนแล้วถึงกับเบี้ยวเลยนะครับ อีกทีครับนี่แย็บซ้ายครับซ้ายล้วนๆนะฮะ สองนับนี่ฮุกซ้ายแล้วก็แย็บซ้ายแล้วหมัดนี้ครับ1 2 3ครับ โอเคก็พยายามจะคว้าคอตีฮะ นี่ฮะแต่คว้าไม่ติดครับคว้าลม เขาเรียกว่าจั่วลมนะฮะแบบนี้ เนี่ยเข้ามาผิดจังหวะก็โดนครับหมัดนี้ ล้มทั้งยืนครับ แบบนี้นี่เขาเรียกว่าทศกัณฐ์ฟันผุเลยครับล่วงฮะ ไปเลยครับโอ้โห ดูอีกช็อตนะครับสวยงามครับจังหวะดึงก่อน ดึงปลดการ์ดแล้วขวาตรงครับ หรือว่าเป็น perfect shot เลยนะครับหมัดนี้ของราเมซานี่
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout white corner Mohammed from Iran.
ก็ยินดีกับโมฮัมหมัดด้วยนะครับส่วนคู่ต่อไปนี่ไทยอิหร่านเหมือนเดิมครับวันเฉลิมเจอกับอาลี